คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมคนที่เอ่อเรามองว่าเขาเก่งๆ หรือน่าเชื่อถือมากๆ เนี่ย เขามักจะไม่แบบพรวดพราดตอบคำถามทันทีเลย
อืม ครับ
แต่จะเลือกที่จะหยุดฟังก่อน ถามกลับ หรือบางทีก็ใช้เวลาเงียบๆคิดก่อน
ใช่ครับ อย่างเรื่อง Steve Jobs ที่เงียบไปเกือบ สิบแปด วินาทีบนเวที อันนั้นก็เป็นตัวอย่างที่คนพูดถึงบ่อย
ค่ะ คือเราได้ลองดูข้อมูลหลายชิ้นเลยนะคะ มีทั้งบทความบทสัมภาษณ์ เอ่อ แล้วก็งานวิจัยสมองที่น่าสนใจ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ชี้ไปทางเดียวกันเรื่องพลังของการหยุดคิดนี่แหละค่ะ
ๆ ใช่เลยครับ พฤติกรรมแบบนี้จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่บุคลิกส่วนตัวนะ แต่มันสะท้อนกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้น ทั้งเรื่องการทำงานของสมองส่วนหน้า การควบคุมอารมณ์ แล้วก็หลักจิตวิทยาด้วย
อ๋อเหรอคะ
ครับ เกี่ยวกับการสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันบอกว่ามันเป็นทักษะที่ฝึกได้ แล้วก็ส่งผลมากๆเลย
อืม น่าสนใจมาก งั้นวันนี้เรามาลองคุยเบื้องหลังเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า ว่าทำไมการช้าลงแค่นิดเดียวเนี่ย ถึงสร้างความแตกต่างได้เยอะขนาดนี้
ได้เลยครับ
ถ้าเริ่มจากเรื่องสมองก่อนเลยนะคะ ในงานของ Daniel Kahneman ที่มีคนอ้างถึงเยอะๆ ในข้อมูลที่เราดูเนี่ย เขาพูดถึงระบบคิด สอง แบบ คือ System หนึ่ง ที่เร็วปรูดปราดทำงานอัตโนมัติ
ครับ เหมือนสัญชาตญาณ
ใช่ค่ะ กับ System สอง ที่จะช้ากว่าต้องตั้งใจคิด ใช้เหตุผลวิเคราะห์
ถูกต้องครับ แล้วส่วนสำคัญที่ควบคุม System ทู หรือการคิดช้าเนี่ย ก็คือสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ซึ่งมันทำงานเหมือนเอ่อเหมือนผู้บริหาร หรือว่าเป็นเบรก คอยยับยั้งการตอบสนองแบบทันทีทันใด ที่มาจากระบบลิมบิก
อ๋อ ที่เป็นศูนย์กลางอารมณ์
ใช่ครับ ศูนย์กลางอารมณ์ปฏิกิริยาอัตโนมัติ ข้อมูลเชิงประสาทวิทยาที่เราเจอก็บอกว่า การที่เราฝึกหยุดคิดบ่อยๆ เนี่ย มันเหมือนเราบริหารกล้ามเนื้อสมองส่วนหน้านี่แหละครับทำให้เราควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น คิดถึงผลระยะยาวได้ดีขึ้น
อืม ไม่ใช่แค่ตอบตามอารมณ์ไป
ครับ ไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบ
แล้วพอเอามาเทียบกัน ผลลัพธ์มันต่างกันชัดเลยนะคะ ระหว่างการพูดก่อนคิดกับถามก่อนตอบ ในบทความธุรกิจที่เราเห็นมีพูดถึงต้นทุนความน่าเชื่อถือ ที่แบบเสียไปเยอะมากจากการตอบเร็วไปจนพลาด
ใช่ใช่ที่เรียกว่า foot in mouth นั่นเหรอครับ
ค่ะ แบบนั้นเลย พูดไปแล้วอยากตบปากตัวเอง
จริงครับ การที่ตอบแบบนั้นบ่อยครั้งมันมาจากอีโก้ หรือเป็นการทำงานของ System หนึ่งที่มันไม่ได้กรอง การหยุดแค่ไม่กี่วินาที หายใจลึกๆ หรือนับเลขในใจเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพลาดนะ
ค่ะ
แต่มันเหมือนการเปิดสวิตช์ให้ System ทู ซึ่งเป็นส่วนที่คิดรอบคอบกว่าได้ทำงาน
อ๋อ ให้เวลาสมองส่วนเหตุผลทำงานทัน
ใช่ครับ มันช่วยให้เราประเมินสถานการณ์ เลือกคำพูดที่เหมาะสม ลดความขัดแย้งได้ แล้วก็ที่สำคัญคือสร้างความไว้วางใจในความสัมพันธ์ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ดูฉลาดผิวเผิน
พอพูดถึงการถามก่อนตอบ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าทำไมคนเก่งๆ ถึงเลือกใช้เวลากับการถาม แทนที่จะรีบแสดงความเห็น มีเรื่องที่อ้างถึงไอน์สไตน์ในเอกสารชิ้นหนึ่ง บอกว่าถ้ามีเวลาแก้ปัญหาชั่วโมงหนึ่ง เขาจะใช้ ห้าสิบห้า นาทีทำความเข้าใจปัญหาให้ชัดๆ ก่อน
ครับ การถามนี่มีประโยชน์หลายอย่างมาก ๆ ครับ อย่างแรกเลยคือมันแสดงความถ่อมตัว แล้วก็ความอยากรู้อย่างแท้จริง ช่วยให้เราเข้าใจคำถามหรือสถานการณ์นั้น ๆ ได้ชัดขึ้น เป็นการเช็คความเข้าใจไปในตัว
อือฮึ
นอกจากนั้นเนี่ยคำถามดีๆ ยังช่วยกระตุ้นให้เกิดมุมมองใหม่ ๆ ทั้งกับเราเอง แล้วก็คู่สนทนาด้วย
ค่ะ
และแน่นอนมันเป็นการซื้อเวลาเชิงบวก ให้เราได้เรียบเรียงความคิดด้วย
อืม ซื้อเวลาให้ตัวเอง แต่ว่าการถามกลับบ่อยๆ บางทีอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าเรากำลังเลี่ยงคำถามหรือเปล่าคะ อันนี้ก็มีพูดถึงในบทสัมภาษณ์ผู้นำบางคนเหมือนกัน
นั่นเป็นข้อสังเกตที่ดีครับ มันขึ้นอยู่กับคุณภาพแล้วก็เจตนาของคำถามนะผมว่า ถ้าถามเพื่อความชัดเจน เพื่อขยายมุมมอง หรือแสดงความใส่ใจจริง ๆ เนี่ย ผู้ฟังมักจะรับรู้ได้
ค่ะ
แต่ถ้าถามวกวนดูไม่ตรงประเด็น ก็อาจจะถูกมองว่าเลี่ยงได้เหมือนกัน จุดสำคัญคือการถามที่ทรงพลัง มันสะท้อนแนวคิด ยอมดูไม่รู้ชั่วคราว เพื่อจะฉลาดขึ้นจริง
อ๋อ ต่างจากการรีบตอบโชว์ภูมิ
ๆ ใช่ครับ ซึ่งอาจจะตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่าพูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทองนั่นแหละครับ
จริงด้วยค่ะ ลองดูตัวอย่างจากบุคคลที่ถูกพูดถึงในข้อมูลเราบ้าง เรื่องสตีฟ จ็อบส์กับ สิบแปด วินาทีแห่งความเงียบที่เขาวิเคราะห์กัน มันไม่ใช่แค่คิดหาคำตอบนะ แต่เหมือนเป็นการแสดงออกว่าให้ความสำคัญกับคำถามมาก
ใช่ครับ สร้างความน่าเชื่อถือก่อนตอบด้วยซ้ำ
ๆ ค่ะ
หรืออย่างวอร์เรน บัฟเฟตที่ในหนังสือเกี่ยวกับเขาเนี่ยเน้นเลยว่าเวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการอ่านการคิด ไม่ใช่ซื้อขายตามกระแส นั่นก็เป็นที่มาของคำแนะนำติดตลกที่ว่า จะด่าใครไปนรก พรุ่งนี้ค่อยด่าก็ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ดีค่ะ
ครับ มันคือหลักการควบคุมอารมณ์ ไม่ตัดสินใจตอนโกรธ หรือตอนหุนหันพลันแล่น ช่วยลดความผิดพลาดได้เยอะ
อับราฮัมลินคอล์นก็มีเรื่องคล้ายๆกันจากข้อมูลประวัติศาสตร์ที่แนบมา เรื่องเขียนจดหมายระบายความโกรธใส่คู่กรณี แต่ไม่เคยส่งจริง เป็นวิธีจัดการอารมณ์ตัวเอง
อืม ครับ
แล้วก็มีคำคมที่คมมากว่า นิ่งเสียยังดีกว่าพูดออกไปแล้วหมดข้อสงสัยในความไม่รู้ของเรา
โอ้โห คมจริงครับ โดยสรุปเนี่ย จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันมา การหยุดฟัง ถาม แล้วก็คิดก่อนตอบเนี่ย จึงไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอหรือความไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังเลยของคนที่มีวุฒิภาวะ แล้วก็ใช้สติปัญญา มันช่วยให้เราสื่อสารได้ตรงประเด็นขึ้น ตัดสินใจได้รอบคอบขึ้น แล้วก็เอ่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ในระยะยาว
เป็นมุมมองแล้วก็เทคนิคที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถลองเอาไปปรับใช้ได้เลย อาจจะเริ่มง่ายๆ แค่ฝึกหยุดหายใจลึกๆ สักครั้ง ก่อนจะตอบคำถามที่มันกระตุ้นอารมณ์ หรือในสถานการณ์ที่กดดัน
ครับ ลองทบทวนดูนะครับ อาจจะมีสถานการณ์ในชีวิตประจำวันเร็วๆนี้ ที่การหยุดคิดเพิ่มอีกนิด หรือการถามคำถามที่ใช่สักคำถามหนึ่ง อาจจะเปลี่ยนผลลัพธ์ทั้งหมดให้ดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงก็ได้ ใครจะรู้ล่ะครับ